สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราได้มีโอกาสได้มาสัมผัสกับ ผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรของเรานะครับแล้วดีขึ้น นะครับมีอาการดีขึ้น แล้ววันนี้นะครับวิทยากรรับเชิญนะครับให้เกียรติร่วมสัมภาษณ์ด้วย นะครับ เดี๋ยวก็พบกับวิทยากรรับเชิญของเราดีกว่านะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณพี่ชื่ออะไรครับ
วัสนันค่ะพี่ลึก ก็ได้รู้จัก กับสมุนไพร
ครับ
ก็เลยเห็นว่า สมุนไพรนี้เป็นสิ่งที่ว่าคนไทยเรากินมาตั้งแต่โบราณโบราณ
ครับ
ก็คิดว่า ยังไงก็ต้องดีแน่นอน ก็เลย เอามาให้พี่สะใภ้ค่ะ
ครับ
ที่แกเจ็บป่วย
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่า สมุนไพรไทยเรานี่ ค่อนข้างที่เชื่อถือได้แล้วก็ดีจริง
คุณแม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อ นางจงกุลสมจันทร์
อายุ
อายุ60ปีจ้ะ
60 ปี
จ้ะ
อยู่บ้านเลขที่
บ้านเลขที่161
ครับ
หมู่ 3ซอยเจริญผล
หมู่ 3 ครับ อำเภอ
อำเภอไทรงาม
ไทรงามจังหวัด
จังหวัดกำแพงเพชร
กำแพงเพชร
จ้ะ
ประสบอุบัติเหตุเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
วันที่ 2 มีนา
วันที่ 2 มีนา
จ้ะ
2555เนี่ยนะครับ
จ้ะ มีนา
แล้วตอนนั้นเป็นไงอุบัติเหตุ แบบไหนครับ
เฉียวก็ล้มไปแล้วไม่รู้สึกตัวเลย
แม่ขั
น็อก ขับรถไป
บรถอะไรมอไซค์
ขับรถมอไซค์ไปแล้วก็มีมอไซค์ก็มาเฉียว
อ๋อ ครับ
ล้มไปแล้วก็ไม่รู้สึกตัว
ครับ
รู้สึกตัวโรงพยาบาล
อืม
ก็เขาก็ไปส่งโรงพยาบาลพิษณุเวช นะ ก็ไปก็ได้ยานี้ก็ลูกของสาวเอาให้กิน
อืมลูกสาวกินครับ
นะกินยาลูกสาวให้กินก็กินมาก็ยาโรงพยาบาลมั่งอะไรมั่งก็กินก็ออกมาก็ยาโรงพยาบาลหมดจ้ะยาโรงพยาบาลหมอโรงพยาบาลโรงพยาบาลหมดแล้วก็กินยานี้ต่อ
กินควบคู่กับ ยาหมอยาโรงพยาบาลเลยที่หมอให้มา อืม
ยานี้ต่อทุกวันจ้ะ
ครับ กินมาเรื่อยตั้งแต่วันที่ 2 มีนา
จ้ะ วันที่ 2 นะอันนี้วันที่ 17
วันนี้วันที่ 17ก็2
8
อาทิตย์ได้
2 อาทิตย์นะ
2 อาทิตย์แล้ว
จ้ะ2 อาทิตย์เขาก็ฉายเอ็กซเรย์ที่นี่ก็
ครับ
ไม่
เอ็กซเรย์แล้วหมอว่าไงมั่งเอ็กซเรย์สมองหรือเปล่า
สมองแต่
ทั้งตัวทั้งสมองด้วย
นี่ไปนี่สแกนหมด
สแกน
ครับสแกนทั้งตัว
เรียน หมอสมองเขาก็มาตรวจ
ครับ
ก็บอกว่าไม่เป็นไรแต่ว่า เส้นประสาทแต่สมองมันจะไม่ค่อยดีหน่อยกระทบกระเทือนเขาว่างั้น
อ๋อเส้นประสาทในสมองเรากระทบกระเทือน
จ้ะ จ้ะ จ้ะบางทีเดินไปยังจำไม่ได้ว่าเอ๊ะมันชื่ออะไรวะ
อืม อันนี้เป็นมาก่อนรถล้มหรือว่าเป็นช่วงรถ
ตอนรถล้มนี่แหละ
ตอนรถล้มอะ
เออ
ตอนล้มเมื่อก่อนก็เป็นอัมพฤกษ์มันก็หายมันก็ดีมาแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าก่อนหน้าที่
ก่อนหน้าก่อนที่จะ
เราจะประสบอุบัติเหตุเนี่ยเราเป็นอะไรมาก่อนเป็นอัมพฤกษ์
น่ะ เป็นอัมพฤกษ์
อืมอัมพฤกษ์ตรงไหนครับ
เป็นแถบเลยข้างขวาทับขวาข้างขวา
ส่วนไหน แถบซ้ายด้านขวา ด้านขวา
ข้างขวาแล้วก็มาล้มตกข้างขวาอีก
อืม
อืม
ข้างเดียวกันเลย
โอ้โห เรียกว่าซ้ำซ้อนเลย
ซ้ำซ้อน
ซ้ำซ้อนเลย
เอ
อืม
อก็บอกว่า
ตอนที่เป็นอัมพฤกษ์นี่อาการเป็นยังไง
อ่อนแรงมาเลยอ่ะ
ขา
เดินไม่ได้ขาเปี้ยขยับไม่ได้เลย
มันขยับไม่ได้เลย ขยับส่วนด้านขวานี่ขยับไม่ได้เลย
ไปเข้าห้องน้ำนี่ลูกสาวก็ลากเอาไป
อืม
ตัวเล็กอ่ะ อ่อนหมด ยกแข้งยกขาไม่ขึ้นเลยอ่อนแรงหมดเลย
อืม
เดี๋ยวนี้ก็มาได้
แล้วตอนนี้เป็นไง
นั่นยาดีก็หายมา
ครับ
ทีนี้หมอก็บอกว่าเป็นมาก่อนแล้วมันจุดดำๆอยู่สมอง
อืม
หมอสมองเขามาเช็ค
อ๋อหมายถึงว่าในสมองเราเนี่ยมีจุดดำๆอยู่
แต่สมองอะมันจุดดำๆจ้ะ
ไอ้จุดดำๆนั้นหมอบอกว่าเป็นอะไร
เขาบอกว่าเป็นน้ำพึกมา2 ปีกว่าแล้วเขาว่านะหมอใหญ่นะเขาบอกว่าหมอสมองเขามาตรวจ
อืมครับ ครับ
ว่าเป็นโรคเก่าโดนข้างซ้ายไอ้ข้างขวาข้างเดียวกันด้วย
อืม
มันก็เลย
กับ
ไม่กลับ
ที่เราเป็นอัมพฤกษ์เก่ากับอุบัติเหตุนี่ข้างเดียวกัน
ข้างเดียวกัน
ข้างเดียวกันเลยอืม
จ้ะ แล้วมันก็จะต้องหลงลืมไป
อืม
เส้นเลือดมันอุด
ครับ
เส้นเลือดนะ
ตัน
อืมไอ้จุดดำๆนี่ก็หมายถึงว่าเส้นเลือดใช่ไหมเส้นเลือดที่มันแตกในสมอง
เส้นเลือดเดินไม่สะดวกจ้ะ จ้ะ
อืม ตอนที่ประสบอุบัติเหตุนี่เรามีแผลตรงไหนบ้างไหม
ก็มีที่หัว
ครับหัวแตก
แล้วก็มีแขน
แขน
หน้า
นี่แล้วก็หน้านี่หมดแล้วเนี่ยนี่หายแล้ว
มีแขน
หน้านี่หมดเลย
โอ้โหหน้านี่แบบ
หมดเลยหมดเลย
หมดเลย
ถลายกับพื้นว่างั้นเถอะ
จะไหลกับพื้นหน้านี่หมดเนี่ยนี่ก็มากินยานี่มันก็ทาด้วยมันก็
อืม ตอนนี้ไม่มีแผลเลยนี่
ไม่มีนะ
ทา
อืม
ทาด้วย
ทา
มาดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรเราด้วยแล้วก็ทาด้วย
สมุนไพรแล้วก็ทาด้วย
อืมแผลก็โอ้โห
ก็บอกเอ้าไม่เห็นมีแผลเป็นเอ้าก็เนี่ยได้ยานี้เนี่ยวะ
เออ เออใครทักบอกไม่มีแผลเป็น
เขาไปงานวันเนี้ย
เออ
เขาบอกไม่เห็นมีแผลเป็น
อ๋อเราไปงานมา
ไปงานมา
เออเพื่อนเพื่อนฝูงก็ทัก
เพื่อนฝูงทักนะ
เออไหนบอกอุบัติเหตุแล้วไม่มีแผล
บัดนี้ไม่มีแผลว่ากันนะ
เออ
ก็เลย
เออ
บอกเขาก็อุบัติเหตุไงบอกเดี๋ยวมาซื้อยานี่ไปกินกินแล้วก็ทามา
อืม อืม เออ
แนะนำเขา
ครับ อ๋อให้กินด้วยทาด้วย
จ้ะ
แผลมันก็จะทุเลาเร็ว
จ้ะ
หายเร็วไหม ถามจริง
ก็2 อาทิตย์กันหมดแล้วนะ2 อาทิตย์เนาะ2 อาทิตย์กว่าเนี่ย
ๆอืม แผลนี่ลึกไหมเนี่ย
ลึก แตกแยะเลยแตกเป็นรอยเลย
อืม
ขีดยาวเลย
<laughs> เออ มันขีดเลยเนี่ยเออ
ใช่ไปขีดยาว
ต้องเย็บไหม
มันได้เย็บ
ไม่ได้เย็บแต่ว่าแผลมันลึก
ก็ไม่เย็บ แต่มันลึก
อืมไม่โดนเส้นเลือดไม่โดนอะไรนะ
ไม่โดน
อืม
แต่เขาไม่ได้เย็บไปหรอก
ครับ
ก็ปิดผ้ามาปิดตรงนี้ <laughs> ปิดตรงนี้ติดเต็มหน้าหมด
อืม
ติดเต็มหน้าหมดใส่หน้ากาก
อืม แล้วต้องล้างแผลล้างอะไรทุกวันเหมือนกับ
เออล้างทุกวันจ้ะ
ล้างทุกวันนะ
จ้ะ
อืมแล้วก็เอาสมุนไพรนี่
จ้ะ
เราช่วยทาด้วยให้มัน
จ้ะ
จุลินทรีย์มันได้รักษาสมานได้เร็วขึ้น
จ้ะ
เร็วขึ้น
อืม
นั่นแหละ ฟื้นเนี่ย
โอ้นี่ก็ลึกนะเนี่ยไม่ใช่ไม่ลึกเนี่ย
ลึกลึก
ครับ
นี่ก็ลึกเนี่ยแต่
ลึก
อืม
ตีตื้นขึ้นมาเยอะเนี่ย
ครับ
ตีตื้นขึ้นมาเยอะ
ไม่ค่อยเห็นแล้ว
อืมไม่ค่อยเห็นเนาะอืม
บางแล้ว
โอ้โหไม่งั้นเสียโฉมแล้ว
เสียโจ้
สวยเลย
ขาวหมดเลย <laughs> หน้าแดงหน้าด่าง
<laughs> เอออันนี้ก็ไม่มีนะเหมือนผิวหนังปกติเลยนะ
เออเออ เออหน้า
อ่า
เออ
ด่างหมดเลย
ก็ยังว่ามาเห็นแกแบบว่าตื้นขึ้นเยอะแล้ว
อืม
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 ก็ไวด้วย
อืม
ครับ
แค่อาทิตย์เดียวแกแผลแกปกติหมดเลยอะ
อืม
อืม
จากที่
นี่ก็มาเยี่ยมเลย
เออ
แบบโอ้เป็นห่วงความสวยความงามแกไหม
เออมันโดนที่หน้าด้วยนะถ้าโดนที่อื่น
เออ
ใช่โอ้โห
ด้วยเออมันก็
เออน่า
ยังพอนี่
หมดเลยอะหน้าถูไปกับของ
ถ้าเสียโฉมแล้วออกงานไม่ได้เลย
คอนกรีตด้วยโอ้โห
เออ เออ
ฉันกิน
แต่มาได้สมุนไพรนี่ก็
แต่
ช่วย
ครับ
สมุนไพรเนี่ยช่วยเยอะ
เยอะ
อืม
จะกินทุกวันมันที่แรกมันเทกินไปแต่มาไม่เทแต่แล้วไอ้แม่ลูกแกกินเอง
<laughs> อ๋อปกติลูกจะเทให้กิน
เออเทกิน
ตอนหลังนี่โอ้โหไม่มาละ
เออเทพอหลานคนนี้ไปมาไม่เทเลย
กินเองดีกว่า เออ
เลยลุกมากินเอง
เออ คุณอามีอะไรเสริมไหมครับ
ก็ มีเสริมตัวเองนี่แหละ
ครับ ครับ
ก็เห็นว่า
ตัวเองก็ดื่มเหมือนกัน
ตัวเองก็ดื่ม
โอ้เห็นป้าเขากินแล้วแข็งแรง
ครับ
อยากกิน
กลัวกลัวน้อยหน้า เพราะว่าปกติจะยกของจะดายย่าเนี่ยจะปวดหลัง
ครับ
ปวดมากๆแล้วนอนหงายก็ปวด
อืม
แต่พอแนะนำพอรู้ว่าป้าเขากินดีแล้วเอ๊ะลองกินดูบ้าง
เอามัน
เอามั่งเอามั่ง
เอาว่า
เอามั่งเอามั่ง
เอามั่งอืม
ได้
เอา
เมื่อวานนี้ไปลอง กระถางยกกระถางแล้วก็ทาดายหญ้า
ครับ
รู้สึกว่าลืมไปเลยไอ้ที่ปวดหลัง
ลืมติด
อ๋อลืมปวดหลังเลย
ลืมปวดหลังเลยแล้วก็นอนหงายก็โอเคลุกคือนั่งสวดมนต์จะอะไรคือปกติเราจะปวดหลังจะขี้เกียจ
อืม ครับ ครับ นี่กินไปได้กี่วันแล้วอ่ะ
อุ้ยไม่ถึงอาทิตย์ยังไม่ถึง
ไม่ถึงอาทิตย์
ไม่แต่งทีดอกสิ
อาทิตย์ ประมาณ 3-4 วัน
อ๋อ อันนี้เพิ่งเริ่มสตาร์ท
เริ่มสตาร์ท
ยังตตัด
เริ่มสตาร์ท
ก็ยังบอกว่าเอ๊ะ อุทานตัวเองว่า หลอกตัวเองหรือเปล่าวะ <laughs>
เออเออเออเดี๋ยวต้องรออีกหน่อยรออีกหน่อย
ต้องรออีกหน่อย
เออรออีกหน่อยเออเดี๋ยวต่อเนื่องไปอีกหน่อย
จะได้ ใช่เคสนี้มันก็ต้องลองกับตัวเองนะ
ครับใช่ถูกต้องครับสมุนไพรนี่ต้องลองกับตัวเอง
เพราะว่า
ตัวเองดีก็ต้องแนะนำคนอื่น
ก็
ครับ
เนี่
แต่ก็
ใช่
ย
กินมาหลาย
หลายตัวแล้ว
ยี่ห้อหลายตัวแล้วก็ยังไม่เบาไอ้เรื่องไตเนี่ยนะ
อืม ครับ อืม
เป็นไตนะ
อ๋ออาเป็นไต
ใช่
เป็นไต
โรคไตเป็นมานานเนี่ยครับ
โอ้โห20 ปีแล้วมั้ง
อืม
สมัยก่อนเคยก็ล้างไตเดือนละ2 ครั้ง
โอ้โหเมื่อก่อนถึงกับล้างไตเลยเหรอ
ต้องล้าง
อืม
แต่ว่าไม่หมอเขาไม่ได้ให้ไปนอนล้างอะไรนะเขาให้ยามา
มาจากไหนมาจากเรากินเค็มหรือว่าเรากินยาเยอะหรือว่ายังไงครับ
แก้ปวดไงพารา
ยาแก้ปวด
อ๋อ
<laughs> พาราประจ
<laughs> ละลาย
ปวดนิดปวดหน่อยก็พารา
ำ ก็ไม่หน่อยแล้วไปขายของให้ยกลังผลไม้ทิ้ง30 โล25 โลอะไรเงี้ย
อ๋อเมื่อก่อน
ขาย
อาเป็นแม่ค้า
แม่ค้าตลาดนัด
ขาย
ตลาดนัดขาย
ขายผล
อือฮึ
อะไรครับ
ไม้
ผลไม้
ผลไม้
ขายผลไม้
ผลไม้ ทุกอย่าง
ทุกอย่างที่มีตามฤดูกาลเราจะขายไปตามนัดอะ
อ๋อครับ อืม
เสร็จแล้วก็ ขับเองขายเองงี้ไง
ขับรถเอง
ขับรถเองด้วย
ยกลังผลไม้เอง
ยกลังผลไม้เอง
ตั้งเอง
โอ้โหก้มเงยก้มเงยปวดอีกแล้ว
ทำคนเดียว
วัน9 เม็ด
วันละ9 เม็ด
เช้า3 เม็ด
เออ
อ่า
กลางวัน3 เม็ด เย็นมาอีก3 เม็ดถ้าไม่ได้กินนอนไม่หลับ
พาราเซตามอล
ใช่แล้วพอ
แซลมอน
โอ้โห
กินแล้วก็ได้หลับไงพอได้หลับก็ได้โรคอีกไง
อืม
แถม
แถม
ก็เลยหยุด
แถมโดยที่เราไม่รู้ตัว
เราไม่รู้ตัว แต่ก็ยอมรับว่ามันปวดเราก็ไม่กิน คือปวดอดคือไม่
โอ้
เรารู้ผลของมัน
กินละรู้แล้วรู้ผลแล้วเราปวดมาแล้วก็ไม่กินเราก็
อืม
เอา
ใช้วิธีไหน
ใช้วิธี ออกกำลังกายคือก็เดิน
อืม อืม
เดินเดินหยิบจับ ว่าไปตามเรื่องของชอบปลูกต้นไม้
อืม
เห็นขี้หญ้าไม่ได้ก็เราก็ต้องดึงต้องถากต้อง ใส่กระถางอะไรเงี้ย
ครับ
แต่มาลองมาเอ๊ะ3-4 วันมาเนี้ยเอ๊ะมันทำไมไม่ปวดนะ
อืม อืม
ก็ยังมาคิดอยู่ มันจะใช่หรือ
อืม
เอ้ยแต่ไม่ใช่นะเพราะก่อนหน้าเนี่ยเรานอนหงายเราก็รู้อยู่เราปวดหลังปวดเอวนี่
ครับ ครับ
แล้วนอนตะแคงอะไรนี่มันก็เอ๊ะโอเคนี่
อืม
ก็แค่3-4 วัน
อืม
ก็ยังว่า
อืม
ลองดูเนาะ
อืมลองดูเดี๋ยวลองดูไปอีกหน่อย
ลองดู ลองดูไปอีกหน่อย
ให้มันชัดเจนเออ
ใช่
ยังหมดถึงครึ่งขวดเลย
ยังไม่ครึ่งเลยเที่ยวไปอ่ะก็
เออ แล้วอากินไงกิน
เช้าเย็นค่ะ
เช้าเย็น
เช้าเย็น
เช้าเย็น แก้วหนึ่งหรือครึ่งแก้ว
แต่ แก้วค่ะ
แก้วหนึ่ง
ไม่ยอมครึ่งอะค่ะ
ไม่ยอมครึ่งเลยเอาเต็มที่เลย
โมเนี่ยครึ่งเดียวโอ้โห
<laughs> ไม่ยอมครึ่ง
กินเยอะ ยาดีกินเยอะ
ไม่ยอมครึ่ง
อืม
ก็ นั่นแหละก็คิดว่าถ้าเราดีเราก็แนะนำคนอื่นได้
แนะนำคนอื่นได้ใช่ครับ
ถ้าเรายังไม่ดีอ่ะ
เพื่อนฝูงเราที่ยังเจ็บอ่อนๆวัยของเรานี่โอ้โหเป็นวัยที่
โอ้โหเจ็บ ใช่ วัยต้องกินยาแล้ว
ต้องหาของเสริมมาแล้วป้องกันไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเจ็บป่วยไปก็ลำบากเนาะ
ต้องเป็น ใช่ อ่า
ท้ายนี้คุณแม่อยากจะฝากอะไรถึงคนที่บอกกล่าวเขาถึงคนที่ อยากจะกินสมุนไพรหรือว่าตัวเราประสบการณ์ในการดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรบอดี้พัท
กินแล้วดี
อืม
แนะนำเข้าไปบอกกินดีแข็งแรงขึ้น
ครับ
เนี่ยบอกแนะนำเขาไปบอกโอ้ยานี่มันดีสมุนไพรเนี่ยตัวเนี้ย
ครับ เพราะมันได้จากประสบการณ์ตัวเราเอง
นี่ แล้วหูตาก็สว่างขึ้น
อืม
กินทีแรกมันก็เป็นมั่งสายตาสายตรงสายตาไม่ต้องใส่แว่น
สายตาดี อืม
สบาย
คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราก็ได้มาเห็นจากประสบการณ์ของผู้ที่ดื่มสมุนไพรของเราจาก แผลหายจากอุบัติเหตุนะครับหรือจากเรื่องอื่นๆก็แล้วแต่นะครับซึ่งเป็นวิทยาทานสำหรับ ท่านผู้ชมวันนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ